วันนี้ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่เราสอนทำหน้าปกฉากหลังบนหัวของเราไปนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนใส่ การสอนใส่เนี่ยง่ายมากๆเลยค่ะ ให้เราไปที่ช่องของเรา กดคำว่าคุณค่ะ แล้วกดช่องของเราตรงนี้เลย ชื่อช่องนะคะ และกดตรงนี้ค่ะ ที่มันเป็นรูปปากกา กดเลยค่ะ แล้วมันจะมีกล้องด้านหน้ากับด้านหลัง ให้เรากดกล้องด้านหลังค่ะ แล้วกดไปที่เลือกจากรูปของคุณ และกดรูปที่เราอันนี้ค่ะ นี่ แล้วก็จะเอาขนาดไหน เอาประมาณนี้ไหม นี่ ถ้าเสร็จแล้วนะคะ ก็กดบันทึกเลย แล้วก็รอสักแป๊บนึงนะคะ นี่ค่ะ เราเปลี่ยนเสร็จแล้วนะคะ แบบนี้เลยเราก็เปลี่ยนเสร็จแล้วนะ ถ้ายังไม่แน่ใจ ให้เรากดกลับมา นี่มันก็จะเปลี่ยนให้เราแบบนี้แล้ว เห็นไหมคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย